สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Massy Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะพาไป unbox ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องฉีดทำความสะอาดฟันค่ะ ของยี่ห้อ Xiaomi นะคะ รุ่น W3 pro ตัวนี้ เราไปดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตัวนี้นะคะก็จะเป็นหัวทำความสะอาดนะคะ ให้มา4หัว แล้วก็จะมีกล่องเก็บหัวด้วยนี่นะคะ แล้วก็สายชาร์จตัวเครื่อง ตรงนี้นะคะ ตัวเครื่องแล้วก็สายชาร์จ แล้วก็ เขาจะมีประกันหลังการขายด้วยนะคะ ตัวนี้มีแค่นี้ค่ะอุปกรณ์เขาก็จะให้มา4หัวนะคะ มีหัวสำหรับฉีดน้ำหัวสำหรับฉีดซอกฟันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ทำความสะอาดลิ้น แล้วก็ตัวนี้เอาไว้แปรงเวลาที่แบบว่าเศษอาหารเนี่ยติดตามซอกฟันนะคะ ส่วนใหญ่เราจะชอบใช้ตัวนี้เพราะว่ากระแสน้ำที่มันฉีดออกมามันจะซอฟต์นิดนึง เครื่องนี้ตอนแรกอ่ะเราอ่ะจะซื้อเป็นแบบที่เป็นแบบตัวใหญ่ แต่ว่าเราก็ไปดูรีวิว เอ้ย ตัวนี้มันค่อนข้างแรงทีเดียว ก็เลยตกลงเอาตัวนี้มา เวลาดึงออก เราก็ดึงออกจากแท่นได้เลย อันนี้นะคะ วิธีการใส่ก็คือเราก็ใส่ลงไปตรงนี้ได้เลย แล้วก็เวลาเอาออกก็คือกดปุ่มตรงนี้ แล้วก็ดึงออก แค่นี้ค่ะ อันเนี้ยรุ่นนี้ดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถหมุนได้รอบ ถ้าเป็นรุ่นอื่น เราไม่แน่ใจแต่เรารู้สึกว่าตอนที่เราซื้อเราจำได้ว่ามันหมุนอย่างเงี้ยไม่ได้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม power นะคะ ตรงนี้เป็นปุ่มปรับระดับ ตรงนี้เป็นที่เสียบสายชาร์จ ที่เสียบสายชาร์จเป็นแบบนี้นะคะ หัวนี้นะคะ Type C ตัวนี้ แล้วก็อีกด้านก็เป็น USB ธรรมดา ก็เราก็เสียบกับ หัว USB ที่บ้านเราได้เลย ที่ใส่น้ำนะคะ เอาน้ำใส่ตรงนี้ แล้วก็ปิด ชึบ อันนี้เรากดให้สนิทนะคะ อย่าให้น้ำเข้าได้ ตัวนี้มันกันน้ำได้ในระดับหนึ่ง ตัวนี้นะคะจะใส่น้ำได้ 240 มิลลิลิตรนะคะ เราก็เปิดฝาตรงนี้ออก แล้วเราก็ใส่น้ำลงไป ตัวเครื่องโดนน้ำได้นะคะ มันกันน้ำได้ระดับหนึ่ง เดี๋ยวเราจะให้ดูปุ่มเวลาเราเลือกนี่นะคะ เวลาเราเลือกกดเลือกก่อน เลือกเสร็จปุ๊บ เรากด power นี่นะคะ แต่อันนี้ระดับนี้คือฉีดแบบ ฟึบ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 อย่างเงี้ยค่ะ ฉีดแบบเป็น step ระดับที่2นี่นะคะ ระดับที่2จะเป็นฉีดแบบ step แบบเหมือนยิงปืนค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะเลือกความเบา เราก็กดตัวนี้ อันนี้ อย่าเพิ่งปิดนะคะ เรากดตัวนี้ มันก็จะเลื่อนเป็นระดับ1ระดับ2ระดับ3นะคะ นี่ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนมาเป็นระดับแบบที่3เราก็กดเลือกระดับเลือกอันฟังก์ชันที่เราต้องการก่อน แล้วเสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม power นะคะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นยิงแบบถี่มาก อันนี้เนี่ยค่ะแรงเนี่ยนี้ระดับ1นะคะ นิ้วกระเด็นเลย แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นระดับ2นะคะ เราจะขึ้นมาเราก็กดตัวนี้ไม่ต้องปิดนะคะ นะคะ อันนี้ความไกลนะคะ เดี๋ยวลองดูที่กำแพงนะคะ เราเลือกเป็นระดับแรกนะคะ นี่ถอยมาอีกก็ยังถึงนะคะ แล้วเราลองระดับ อันนี้ดูนะคะ อันที่2เราเลือกเป็น power เห็นไหมคะ ระดับที่1ยังแรงเลย แล้วถ้าเราเปลี่ยนเป็นระดับ3นะคะ โอ้แรง ถ้าอยู่ในปากคือปากกระเด็นนะ <laughs> ไม่ใช่ ก็คือมันแรงไปเนี่ยแรงเราว่ามันโอเคแล้วแหละ มันแรงระดับ1คือแบบเศษอาหารออกแล้วแหละ แล้วเดี๋ยวเรามาให้ดูวิธีการใช้นะคะ เวลาเราใช้นะคะ เราจะไม่ยิงฟันแล้วทำอย่างนี้นะคะ มันจะกระเด็นทั่วบ้านทั่วเมืองเลย เราจะอมเอา เราจะทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็อม แล้วเราก็กด power เลือกระดับที่เราต้องการก่อนนะคะ แล้วเราก็กด power ก็เนี่ยค่ะ มันโอเค มันใช้ดีมาก ทั้งสำหรับคนที่จัดฟันแล้ว หรือว่าแบบว่าสำหรับคนที่จัดฟันอยู่ คือปกติเนี่ย คนจัดฟันเนี่ย พอทานอะไรเสร็จแล้ว มันก็จะโอ้ยอาหารเต็มปาก น่ารำคาญมาก ต้องมาแปรงฟันทุกครั้ง มันก็ไม่ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้พวกเครื่องฉีดทำความสะอาดฟันตัวนี้ มันก็จะยิงเศษอาหารที่ติดตามซอกฟันออกมาได้เลย โอเค เราว่า work เลยแหละ เราชอบอ่ะ ไปโดนกัน ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย บ๊ายบายค่ะ